ส่วนมากนะครับ ที่ เป็นผัวเป็นเมียนะครับ เป็นผัวเป็นเมียกันถ้าเมียมีท้องเนี่ยโอ้ยคืออย่างผมนี่ยกตัวอย่างผมนี่แหละ โอ้ย พ่ออยากไป ตั้งไว้ทั้งหิงหมดนะเมีย บ่อยากให้เฮ็ดหยัง อันใดแซ่บอันใดนัวอันใด แนวบำรุงเฮ็ดให้ลูกใหญ่ เฮ็ดให้ลูกสมบูรณ์เฮ็ดให้แม่สมบูรณ์เฮ็ดให้แม่แข็งแรงลูกแข็งแรง หามาสู่อยู่สู่กิน อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะครับของคนทั่วไป แต่ว่าบางคนเนี่ย บอกแล้ว มึงทำไมไม่ป้องกันตัวมึงทำไมถึงปล่อยจังทันจังซี่ล่ะผู้เป็นผัวก็ได้ ผู้เฮ็ดให้ลูกเกิดนะ ก็ไปเอาออกขันว่าเด้นะครับหลายเด้ ไม่ที่สุดว่าไปเอาออก สวัสดีครับพญาสัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผมฮะมื้อนี้มาอยู่ครัวคือเก่านะครับผม เมนูวันนี้อาหารเช้ามื้อนี้ผมจะเฮ็ด ผัดกระเพรา วัตถุดิบของผมนะครับก็ซื้อเนื้อเศษมา70 บาทนะครับเป็นพวกเนื้อเศษเนื้อต้มละ70 บาททอดกินแล้วเมื่อวานเนี่ย ไปส่วนหนึ่ง ที่เหลือผมก็มาฟักนะครับมาฟักแล้วอันนี้เป็นเครื่องแกงเครื่องปรุง เครื่องมี ตะไคร้กระเทียมมี ใบมะกรูดบักพริกแห้งนะครับ ถั่วฝักยาวของเฮานะครับเก็บมา จะมาใส่อันนี้ใบกะเพราเก็บมาจากสวน ยองกันนะครับผม อ่ะใส่เครื่อง ที่เฮาปั่นไว้ ใส่เนื้อนะครับเนื้อที่เฮาฝักไว้ อันนี้เป็นการทดสอบทดลองนะครับผม เพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นใส่แต่เนื้อดี ใส่เนื้อ งามๆแต่ว่าผม มาใส่เนื้อเศษนะครับ นี่ครับผลงาน กินข้าวนำกันครับ กระเพรา เนื้อเศษ <laughs> กระเพราเนื้อเศษกระเพราเศษเนี่ยเอามาลองกินเบิ้งนะครับ เฮ็ดแนวมันที่บ้านเขาเจ้าบ่เฮ็ดนี่ล่ะ ปกติก็จะ เพิ่นก็จะเฮ็ดอันกะเพราเนื้อที่เป็นเนื้อดีๆแต่ว่าผมเอาเป็นเนื้อต้ม มาสับมาฟักนะครับ มีหอดดูกอ่อน <laughs> เป็นไงบ้าง <coughs> มันก็บ่ได้ต่างกันกับนั่นเนื้อดีหรอกครับ ซื้อมา70 บาททั้งทอดทั้งเฮ็ดกะเพรานะครับ กิโลละก็ไม่แพงเนาะ กิโลละ150 บาท กะเพราสีม่วง อยู่หน้าบ้านเฮานี่ล่ะ ก็มีหลายต้นอยู่กะเพราก็ได้ ก็อยู่หลังบ้านน่ะบ่ได้ไปเก็บงามคือกัน เสียง สร้างก่อสร้างยังโปกเปกโปกเปกคือเก่านะครับ ทั้งเสียงเครื่องจักรเสียงตอกเหล็กตอกไม้เสียงไสกบก็มี สารพัดเสียงที่เขาเจ้าจะกระบวนการผลิตกระบวนการก่อสร้างเขาเจ้า กะเพราใส่หมกถั่ว ล็อตแรกเลยเนี่ย ที่เก็บถั่วฝักยาวมากินนะครับ เลยเอามาคิดว่าอยากจะกินแบบนี้แหละ ก็เลยเอา เก็บหมกถั่วมาผัดใส่กะเพราแบบนี้ ถือว่า เยี่ยมนะครับ กะเพราหม้อนึงนี่กินได้ฮอด มื้อเที่ยงมื้อแลงพอละมื้อแลงนี่จะบ่ได้เฮ็ด รอบบ่ายบ่ต้องเฮ็ด ก็อุ่นอุ่นอุ่นเอาเลย บางที่ก็ได้เฮ็ดใหม่ ถ้า พ่อใบเตยพาหมู่มานะครับ พาหมู่มาก็จะบอกให้กินโลด กินเลยดากินเลย จะว่างแต่ละผมก็ได้ เพราะผมแพงบ่เป็น เห็นเนื้อนี่คืออยากอันนั้นน่ะ เฮ็ดอยากกินส้มเนื้อ ซื้อเนื้อดีๆ มาผักเฮ็ดส้มมา บ่ พากันสั่งอย่างไงนะ กระสายอยู่ครับตอนนี้9 โมงกว่า แดดตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้แดดจ้า สังเกตข้างๆข้างๆครับ แดดจ้า อ่ะวันนี้วันที่23ละนะครับ23อีกอาทิตย์นึงก็สิ้นเดือนแล้ว ส่วนผู้ที่เมื่อบ้าน เมื่อนี้ก็ ไปหาร้านครับไปหาร้านอีก หาร้านหน่อยนั่นธิดา <laughs> ลูกสาวของแตงโม ไปกับแม่ <coughs> เมื่อนี้อาจจะได้ คลิปกับร้านหน่อยมาสู่เบิงนะครับ <laughs> กำลังเป็นตาสั่งนะครับผม ทั้งสี่ละ กำลังเป็นตาสั่ง เด็ก <coughs> แตงโมครับ ได้ลูกคนแรกก็26 ปีนะครับ ลูกของเอื้อยจนเป็นสาว ลูกของน้องเพิ่งเกิด <laughs> ถามว่ามันสาไปบ่มันก็ไม่ได้สายเกินไปหรอกเนาะ บ่สายเกินไป ก็ดีก็บ่ทันได้นะครับ คนเคยเที่ยว เคยมักม่วนหาเลาะหาลองหาเล่น <coughs> แบบที่ว่าใช้ชีวิต คนเดียวปากคนเดียว หาอยู่หากินตั้งแต่เฉพาะใส่ตั้งแต่ปากเจ้าของมันกลุ่มปากเจ้าของเนี่ย เมื่อมี ภารกิจที่ต้องรับผิดชอบนั่นก็คือมีลูกเนี่ย ก็ถือว่ามี สิ่งที่ต้องรับผิดชอบดูแลเขานะครับมีเขามาเราก็ต้องดูแลเขาเราจะได้รู้ว่ามันยากมันง่ายส่ำใด พระเจ้าอชาตศัตรู อชาตศัตรู เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าเรื่องนิทาน ก็คือ พ่อเนี่ยเป็นเจ้าเมืองเนาะ เป็นเจ้าเมือง อยากจะ ฮุบมรดกพ่อเลยล่ะ ก็เลยจับพ่อ ขันแม่นซุมื้อนี่ก็แม่นเอิ้นว่ากบฏน่ะเนาะ เอิ้นว่ากบฏหรือว่าเป็นเอิ้นว่า ยึดอำนาจ <laughs> ยึดอำนาจพ่อ สั่งทหาร เอาไป แล่เนื้อเอาเกลือทานั่นแหละนะครับไปขังไว้ คุกมืดใต้ดิน พอดีเมียก็มีท้องนะครับ บานนี้พอดี เมียก็เลยออกลูก เมียออกลูกมาเพราะ เห็นหน้าลูกบัดเนี่ย หักแห้งแห้งหลาย คิดพ่อ พ่อแม่ปั๊บในหัวใจปั๊บพ่อแม่ก็สิฮักแบบนี้แหละที่ สั่งทหาร ให้ไปเอาพ่อเอาแม่ออกมานะครับ นั่นแหละคือ เหลียวเห็นหน้าลูกคิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ คนตั้งแต่กี้เด้ แต่ว่าซุมื้อนี้ <laughs> บ่รู้ว่า สิคิดอันคือแบบเพิ่นตั้งแต่กี้บ่นะครับ เจ้าของฮักลูก เจ้าของฮักลูกฮักแห้งส่ำใด ก็จังค่อยคิดเห็นพ่อเห็นแม่ว่าพ่อแม่ก็สิฮักเจ้าของคือกันนี่ล่ะติ เห็นหน้าลูกจังค่อยคิดฮอดคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่า แต่ว่าก็มีพ่อแม่ หลายๆคนคือกัน ก็ บ่หลายบ่ <laughs> ส่วนหน่อยน่ะ ส่วนหน่อยอีหลีนะครับที่ว่า ลูกนั่นคือภาระลูกคือตัวทวงความเจริญ ลูกคือตัวปัญหา ก็ไล่มาตั้งแต่พุ่นละเนาะ คนอันนี้ ก็คือ เกิดลูกมาปั๊บ อัน มีท้องละเด้ว่าซั่นเนี่ย ส่วนมากนะครับ ที่ เป็นผัวเป็นเมียนะครับเป็นผัวเป็นเมียกันถ้าเมียมีท้องเนี่ยโอ้ยคืออย่างผมนี่ยกตัวอย่างผมเนี่ยล่ะ โอ้ย พ่ออยากไป ตั้งไว้เทิงหิ้งบ่ล่ะเมีย บ่อยากให้เฮ็ดหยัง อันใดแซ่บอันใดนัวอันใด แนวบำรุงเฮ็ดให้ลูกใหญ่ เฮ็ดให้ลูกสมบูรณ์เฮ็ดให้แม่สมบูรณ์เฮ็ดให้แม่แข็งแรงลูกแข็งแรง หามาสู่อยู่สู่กิน อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะครับของคนทั่วไป แต่ว่าบางคนเนี่ย บอกแล้ว มึงทำไมไม่ป้องกันตัวมึงทำไมถึงปล่อยจังทันจังซี่ล่ะผู้เป็นผัวก็ได้ ผู้เป็นผู้เฮ็ดให้ลูกเกิดนะ ก็ไปเอาออกคันว่าเด้นะครับหลายเด้ ไม่ที่สุดว่าไปเอาออก อันนี้คือถ้าส่วนที่เป็นตัวผัวตัวเมีย นะครับที่บ่มีความพร้อมยังบ่ทันพร้อม ส่วนมากคนที่บ่วางแผนครอบครัวคือมักม่วนนะครับ เป็นคนประเภทที่ว่าเพิ่นมักม่วนเพิ่นบ่พร้อม บ่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น คือมักม่วนไปงานกินเลี้ยงนั่นนี่ กินเหล้าเมายาเมาบ่มีได้สติ มีการเกิดการเลื่อยเถิดกันขึ้นมา แล้วก็บางคนน่ะ บ่สามารถที่บอกได้เลยว่าผู้ใดนี่เฮ็ดให้ลูกเจ้าของเกิด จักสิไปบอกผู้ใดจักสิไปบอกกับผู้ใด คันว่าจั่งซั้นก็คือมันหลายคนล่ะเนาะคือมันมั่วเป็นคนที่มั่วล่ะ ลูกเกิดมา จักสิเอาผู้ใดมาเป็นพ่อจักสิไปบอกผู้ใดว่า เฮาเกิดลูกแล้ว บางที่ก็เอาออกว่าท่าน ปล่อยมาเป็นโตนะครับ เป็นโตก็ไปร้อยออกบ่ได้ไปออกโรงพยาบาลหรือออกโรงพยาบาลก็แล้วแต่ ออกแล้วเอาไปทิ้มนะครับ ถ้ายังมีชีวิตก็ มีคนเอาไปเลี้ยงดู ไปเป็นไปอุปถัมภ์ นะครับ เป็นลูกบุญธรรมเป็นหยังไปก็ดีไปนะครับ บางคนก็โอ้ยเอาไปทิม ก็จัง มันบ่มีค่าหมอเลียวเห็นหน้าลูกนี่มัน ว่า ลูกนั้นเป็นตัวปัญหา มีคือกันนะครับข่าวก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นก็ควรมี ลูกเมื่อพร้อมดีกว่า นะครับ ถ้าบ่พร้อมก็บ่ต้องปล่อยเขาเกิดดอก มีลูกเมื่อพร้อม จะเฮ็ดให้ลูกบ่มีปัญหาบ่มีปมด้อย แล้วบาดนี้ อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ กลุ่มหนึ่งที่มีปัญหากันในครอบครัวที่ไปกันบ่รอด ก็คือประมาณว่า ผัวนี่รับผิดชอบเด้ ผู้ชายนี่รับผิดชอบ ก็คือ ไปเล่นสาวนะครับ ไปเล่นสาวบัดนี้ ไปเล่นสาวหรือคบกันเอ้ย ใจคิดเด้บัดนี้ ใหญ่ปล่อยให้มันฮอดเกิน3มื้อนะว่าซั่นน่ะ ล่ำรอดว่าซั่นเนี่ย <laughs> ยองเลยนะครับ คือเห็นกัน ใหม่ๆจังซี่ก็คือ ขั้นแรก บ่ได้คิดอิหยังน่ะเพราะว่าเขาเป็นจังใดยังบ่ได้พูดล่ะ ขาของก่อนนะครับ <laughs> ขาของ แต่ว่า บ่ได้มีการป้องกันเด้ครับ นำแล้วก็ปล่อยใส่เลย ปล่อยใส่เลยแล้วก็ ติดบัดนี้ ติดลูก ติดลูก พอดีติดลูกแล้วก็บอกกันเนาะ เป็นตั้งท้องแล้วเด้ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยตั้งท้องแล้วเด้ ก็เจ้าตัวเทิก ผู้ชาย รับผิดชอบแล้วข่อยลูกผู้ชายพ่อว่าซั่นเด้ ข่อยเฮ็ดให้เจ้าท้องแล้วข่อยก็สิรับผิดชอบนะ จัดการ เขียวพ่อเขียวแม่มา แต่งงานซ้ำซ่าท้องบ่ทันใหญ่เนาะ ซ้ำซ่าท้องบ่ใหญ่ก็มาเอาเป็นลูกเป็นเมียอีหลีมาเนี่ย นำกันไป การที่ คนบ่ได้ เบิ่งนิสัยใจคอกันบ่ได้เบิ่งกันมาโดน พอดีเอากันมา ยังค่อยมาฮู้ ธาตุแท้ฮู้สันดาน ภายหลัง โอ้ยอีพ่ออีแม่ ผู้ชายมันมักเที่ยวมันมาล่ะ แต่ว่าก็ยังดีเด้คันผู้แบบนี้ยังดีผมว่า ยังมีความรับผิดชอบผู้ชายที่ว่า ไปเฮ็ดเขาท้องแล้วยังเอามาเป็นเมียอยู่ แนว คนเคยเที่ยวแม่นบ่ล่ะคนเคยเที่ยวเคยไปหา เสียดหาเลยจังซี่มันก็ไปคือเก่า ผู้เมียก็รับบ่ได้จังซี่ ถ้าในเรื่องชู้สาวหรือว่าในเรื่องอื่นนะ เรื่องการเสพกันหยังนี่ทุกมื้อนี้เนาะแฮ่งอันตราย รับบ่ได้รับกันบ่ได้ก็ เป็นแม่ฮ้างแหละครับบัดนี้เป็นแม่ฮ้างลูกติด ครับครับครับ เรียบร้อย เจียงตับ ผู้ลงคนแห่งหักนะครับ ที่มีลูกทีๆนะครับ ก็คือ บ่รู้จักการวางแผน ครอบครัวนะครับ บ่รู้จักป้องกันตัว หลังจากออกลูกเด้ ออกลูกปั๊บนี่ พอดี นั่นแหละก็จัดการต่อเลยนะครับ ผัวนำต่อก็ติดต่อเลย ภายในเดือนแรกหรือ2 เดือนแรกเนี่ย ติด <laughs> ภายใน2 เดือน 2 เดือน 3 เดือนติดอีก ได้น้องอ่องล่องผู้เนี่ยยังกินนมตวบๆผู้อยู่ในท้องก็ไข่ขึ้นไข่ขึ้น โอ้ย <laughs> คือจังตั้งแต่สมัยตั้งแต่ก่อนน่ะเนาะ แต่ว่าแม่ผมเนี่ย มีลูกเราเกิดลูกทั้งหมด12 คน ทั้งแท้งแน่ คลอดออกมาแล้วเสียชีวิตก็ มีนะครับ ทั้งแท้ง แต่ว่ามาไล่เบิ่งแล้วแม่ผมเนี่ย พี่กับน้อง3 ปีนะครับ 3 ปี 3 ปีต่อได้ลูกคนหนึ่ง เอื้อยผมเกิดปี 2000 พ.ศ. 2501 เอื้อยผู้ที่สองเกิด 2503 2 ปี อ้ายของผมนี่เกิด พ.ศ. 2505 ผมเกิด 8 แล้วก็มีน้องต่อจากผมนี่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็อาแดงนี่ 11 นะครับ 11 แล้วก็มีน้องอีก ผู้ขายเครื่อง ผู้ตลาดนัดก็ พ.ศ. 14 พ.ศ. 14 แล้วก็มาน้องหล้า น้องหล้าเกิด พ.ศ. 20 ลูกหลงนะครับ ผู้เฒ่าได้ลูก ได้ลูกพร้อมกันกับลูกกก ลูกกกเพิ่นก็เอาผัว เอาผัวแล้วก็มีท้อง แม่กับลูกมีท้อง มีท้องคู่กันนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องปกติที่ว่า 2 ปี 3 ปีมีลูกผู้หนึ่ง แต่ว่าผู้เอื้อยกับน้องเกิดเดือนเดียวกัน <laughs> มินตา เอื้อยกับน้องเกิดเดือนเดียวกันนะครับ ก็คือว่าประมาณว่าออกลูกผู้นี้แล้วก็มีต่อเลยนะครับ ก็ได้ 3 แล้วเนาะ 3 เดือน เดือนที่ 3 นี่คือติดอ่องล่อง <laughs> แต่ว่าก็ดีเด้ ได้เลี้ยงเด็กน้อยพร้อมกัน แล้วก็มันใหญ่ก็ใหญ่พร้อมกัน เป็นงัวงามคู่นะครับ เอื้อยกับน้อง เอ้า เว้ามาล่ำจามจานะครับ บ่มีจุดหมายดอกผู้ข้าก็ได้ เฒ่าอาชาติจัตตูเพิ่นก็มามื้อนี้ <laughs> เห็นหน้าลูกจั่งค่อยคิดฮอดคุณพ่อคุณแม่นะครับผม พ่อแม่เพิ่นฮัก คือแตงแพงคือหน่วยตานี่ ตัวพ่อแม่เฮาเลี้ยงเฮามาก็ได้เนาะ เอ้า เว้าแล้วก็คิดฮอดแม่ดอก มื้ออื่น มื้อแลงนัดลูกค้าอยู่นะครับ ผมนัดลูกค้าอยู่ช่วงยามมื้อแลงประมาณช่วง 1 ทุ่มเนาะ แต่ว่ายามเว็นยังว่างอยู่ คันแม่นไปหาแม่ก็ได้อยู่ดอกนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันไปดอก จะโอกาสดีๆ จั่งค่อยจะไปนะครับ ไปใจเย็นๆ ตั้งใจไปโลดนะครับ ก็โทรถามเอา โทรถามข่าวถามคราว แม่ก็ได้เนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ